สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดถนนตากสินอำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 141 บาท พิเศษ 129 บาท จัดเต็มเชิงชาย TPI 6 คูณ 4 นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา 166 บาท พิเศษ 148 บาท จัดเต็มเหล็ก C กัลวาไนซ์ 4 นิ้ว คูณ 1.2 มิลลิเมตร ปกติราคา 307 บาท พิเศษ 298 บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา 31 บาท พิเศษ 25 บาท จัดเต็มตะปู 3 คูณ 10 ปกติราคา 385 บาท พิเศษ 378 บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่าลายไม้เส้น 60 คูณ 120 เซนติเมตร ปกติราคา 45 บาท พิเศษราคา 42 บาท จัดหนักเหล็ก C4 ครึ่งนิ้วคูณ 2 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 410 บาท พิเศษ 398 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤศจิกายน พศ 2558 และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน 1 ตัน แถมฟรีคาราบาว 1 ขวด ถ้าหมดแจก M150 ซื้อสินค้าครบทุก 5,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางบริษัท My Cable TV เรียนสมาชิกทุกท่าน ด้วยทางสถานีมีความจำเป็นต้องปรับผังช่องรายการต่างๆ เพื่อให้รายการเหมือนกันทั้งประเทศ และได้เพิ่มช่องรายการที่มีคุณภาพให้ท่านได้รับชมอีกหลายช่องรายการ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป โดยช่อง 3 ย้ายไปช่องรายการที่ 11 ช่อง 5 ย้ายไปช่องรายการที่ 13 ช่อง 7 ย้ายไปช่องรายการที่ 14 ช่อง 9 ย้ายไปช่องรายการที่ 16 ช่อง 11 ย้ายไปช่องรายการที่ 77 ช่องไทย PBS ย้ายไปช่องรายการที่ 79 รายการการ์ตูนย้ายไปช่องรายการ 43 ถึง 46 และข่าว My New ย้ายไปช่องรายการที่ 4 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการรับชม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับช่องรายการที่เปลี่ยนไป โปรดติดต่อที่เบอร์ 039-323-406 และ 089-932-0127 ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุสองหนุ่มขับรถยนต์กระบะมาด้วยความเร็ว เสียหลักพลิกคว่ำอัดต้นไม้ข้างทาง บรรยากาศงานเทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรี สุดคึกคักประชาชนแห่กินเจอย่างเนืองแน่น ทำให้โรงเจทั้งสองแห่งต้องเพิ่มรายการอาหารในการรองรับปริมาณคน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ บรรยากาศงานเทศกาลถือศีลกินเจ จังหวัดจันทบุรี สุดคึกคักประชาชนแห่กินเจอย่างเนืองแน่น ทำให้โรงเจทั้งสองแห่งต้องเพิ่มรายการอาหารในการรองรับปริมาณคนค่ะ วันนี้ที่โรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขนาบุญญาราม จังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนผู้ถือศีลกินเจในจังหวัดจันทบุรี ร่วมรับประทานอาหารเจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างความปองดองสมานฉันท์เนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจผักปลอดสารพิษของโรงเจบ้วนเฮงเจตัวที่ปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 128 และโรงเจแม่หงีเจตัวปีที่ 29 โดยบรรยากาศการกินเจที่โรงเจทั้งสองแห่งในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี ซึ่งเป็นวันที่ 4 ของเทศกาลสุดคึกคัก โดยเฉพาะในช่วงที่เลี้ยงอาหารเจฟรีทั้ง 3 มื้อ มีประชาชนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามารับประทานอาหารกันอย่างเนืองแน่น ทำให้คณะกรรมการโรงเจต้องจัดทำอาหารเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับปริมาณประชาชนนักท่องเที่ยวที่เข้ามารับประทาน โดยโรงเจทั้งสองแห่งในจันทบุรีเน้นอาหารปรุงสุก สด อร่อยสะอาด และหลากหลาย เลี้ยงฟรีวันละ 3 มื้อ มีสถานที่และพนักงานคอยอำนวยความสะดวกอย่างทั่วถึง และมียอดเฉลี่ยประชาชนที่เข้ามาทานอาหารที่โรงเจทั้งสองแห่ง ประมาณวันละ10,000 กว่าคน เพิ่มขึ้นจากทุกปีที่ผ่านมา ส่วนบรรยากาศการจำหน่ายสินค้าอาหารเจที่หน้าโรงเจก็คึกคักไม่แพ้กัน ปีนี้มีประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้ออาหารเจไปรับประทานจำนวนมาก ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรีในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจมีเงินสะพัดเพิ่มขึ้น ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา ให้การต้อนรับและบรรยายพิเศษแก่ข้าราชการบรรจุใหม่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ วันที่ 14 ตุลาคม 2558 เวลา 10:15 น.ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้การต้อนรับคณะข้าราชการบรรจุใหม่กระทรวงการต่างประเทศ พร้อมมอบนโยบายการบริหารงานราชการ ให้ความรู้และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดจันทบุรี อาทิจำนวนประชากรของจังหวัด การประกอบอาชีพ การอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี เพื่อที่จะสามารถนำข้อมูลที่ได้จากการฟังบรรยาย ไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติราชการในอนาคต โดยวันนี้ยังได้รับเกียรติจากดร.อิศิวุฒิ ตั้งเกียรติ นายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ การค้าชายแดนและการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี จัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลภายในสังกัด ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มุ่งส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจมีสุขภาพดีหันมาออกกำลังกายค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลภายในตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นการจัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ความสามัคคีระหว่างหน่วยงาน ส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจหันมาออกกำลังกาย เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละสถานีในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน และที่สำคัญเป็นการตอบสนองตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่กำหนดให้ทุกหน่วยจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะสุขภาพร่างกายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 15 ทีม และจะทำการแข่งขันไปจนกระทั่งถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2558 โดยใช้พื้นที่แข่งขัน 2 สนาม คือที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี กับสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ ชมรมผู้สื่อข่าวผู้ผลิตข่าวจังหวัดจันทบุรี แถลงข่าวการจัดมวยการกุศล ส่งเสริมสุขภาพเด็กเยาวชนและประชาชนห่างไกลยาเสพติด อนุรักษ์ศิลปะการป้องกันตัวมวยไทยค่ะ วันนี้ 15 ตุลาคม 2558 ที่เสม็ดงามรีสอร์ท ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ชมรมผู้สื่อข่าวผู้ผลิตข่าวจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับเครือข่ายบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ 17 จังหวัดภาคเหนือ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดมวยการกุศล กีฬาก้าวไกลร่วมต้านภัยยาเสพติด โดยมีนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายธเนศเทียนนันท์ประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี นางสุภาพรนิยมกิจ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรี นางศินีพรสวัสดิชัย ตัวแทนกลุ่มทุนมังกร นายจำเริญพลอยศรี ประธานเครือข่ายบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ 17 จังหวัดภาคเหนือ และจ่าสิบตำรวจอันนบเทียนทองคำ ประธานชมรมผู้สื่อข่าวผู้ผลิตข่าวจังหวัดจันทบุรี ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันมวยการกุศล กีฬาก้าวไกลร่วมต้านภัยยาเสพติด ที่กำหนดจัดการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2558 ณ เวทีมวยการกุศลชั่วคราวเทศบาลตำบลพระพานารายณ์ มีการประกบคู่มวยจาก2ค่ายมวยดัง พอเพิ่มพูนจังหวัดจันทบุรี และค่ายมวยชวชิระจังหวัดกาญจนบุรี กำหนดชกจำนวน 12 คู่ โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้เป็นกองทุนในการพัฒนาบุคลากรนักข่าว สื่อมวลชนในสังกัดชมรมผู้สื่อข่าวผู้ผลิตข่าวจังหวัดจันทบุรี ให้มีความรู้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพ จัดตั้งกองทุนเพื่อรณรงค์เยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด และมอบทุนผ่านกลุ่มทุนมังกรเป็นสาธารณกุลแก่ประชาชนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองจันทบุรีดูแลและอนุรักษ์แม่น้ำจันทบุรีค่ะ วันนี้เวลา 10 นาฬิกานางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี นายกิตพัชรพลเสมอเหมือน รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองจันทบุรี ลงพื้นที่กำจัดกอสวะบริเวณใต้สะพานนิรมน คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีลงพื้นที่ตรวจงานการกำจัดกอสวะบริเวณสะพานนิรมน คณะผู้บริหารจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ปฏิบัติงาน นำกอสวะที่ติดใต้สะพานออก เพื่อเร่งระบายน้ำของแม่น้ำจันทบุรีลงสู่ทะเล ลดปัญหาขยะกีดขวางแม่น้ำลำคลอง เพื่อให้กระแสน้ำไหลสะดวกยิ่งขึ้น และขอความร่วมมือประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ โปรดงดทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลอง เพื่อรักษาแม่น้ำจันทบุรีให้มีความสะอาดมีสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก 5 ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
ช่วงนี้กลับมาพบกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างประชุมคณะกรรมการอสม.วันนี้เวลา 13 นาฬิกา นายธวัชชัยจันทกิจ รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยนายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรี นายอุดมสุขศรี รองนายกเทศมนตรี นางสาวจุฑามาศพลสงคราม ประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าช้าง ประชุมคณะกรรมการอสม.ประจำเดือนตุลาคม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและภารกิจของอสม.แต่ละชุมชน ในการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับอนามัยแม่และเด็ก การระดมฉีดพ่นหมอกควัน เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ท่าช้างอย่างสม่ำเสมอ และแสดงความยินดีกับคุณจันยาเชียงสา ที่ได้รับคัดเลือกเป็นอสม.ดีเด่นระดับอำเภอเมืองจันทบุรี สาขานมแม่อนามัยแม่และเด็ก และกิจกรรมดีๆจากคริสตจักรความหวังจันทบุรี ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรค ให้คำแนะนำด้านสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยนายแพทย์ปริญญาจากสหรัฐอเมริกา ในวันพุธที่ 14 ตุลาคม 2558 เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.ที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วมเทศบาลเมืองท่าช้างค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ เกิดอุบัติเหตุสองหนุ่มขับรถยนต์กระบะมาด้วยความเร็ว เสียหลักพลิกคว่ำอัดต้นไม้ข้างทาง ทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย เมื่อเวลา 4:30 น.ของวันที่ 15 ตุลาคม 2558 ร้อยตำรวจโทยุทธศิลป์สิงหาดร้อยเวรสภ.มะขามจันทบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำชนต้นไม้ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในรถบริเวณบ้านขนุนหมู่ที่ 6 ตำบลวังแซม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ขอให้เจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยอาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี พร้อมรถอุปกรณ์ตัดถ่าง รีบเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ทันทีที่ถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะมาสด้าสีเทาดำ หมายเลขทะเบียนบม 1527 จังหวัดจันทบุรี สภาพด้านข้างคนขับชนอัดเข้ากับต้นไม้ข้างทางพังเสียหายทั้งคัน ตรวจสอบภายในรถพบผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย โดยขาทั้งสองข้างและลำตัวอัดติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถ ไม่สามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้ ทางอาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี จึงได้พยายามช่วยกันงัดประตูและปรับเบาะข้างคนขับให้เอนนอนเพื่อจะนำตัวผู้บาดเจ็บออกมา โดยหลังจากใช้เวลาประมาณ 30 นาที ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงสามารถช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้เป็นผลสำเร็จ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ต่อมาทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายประกรณ์ปุลาปากร อายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 31/2 หมู่ที่ 8 ตำบลวังแซม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ได้รับบาดเจ็บบริเวณคอและขาขวาหัก ส่วนผู้ที่นั่งมาด้วยทราบชื่อต่อมาคือนายวัชรพงษ์กึงกิน อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่เดียวกันกับนายประกรณ์ผู้ขับขี่ ต่อมาร้อยตำรวจโทยุทธศิลป์สิงหาดร้อยเวรเจ้าของคดี ได้มีการสอบสวนนายวัชรพงษ์ผู้ที่นั่งโดยสารมาด้วย ทราบว่าก่อนเกิดเหตุตนเองและนายประกรณ์ผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าว ได้ไปเที่ยวในตัวเมือง และระหว่างขากลับนายประกรณ์ซึ่งเป็นหลานได้ขอตนขับรถเอง ซึ่งตนเองเห็นว่านายประกรณ์ขับรถเป็น จึงได้อนุญาตให้ขับกลับมา ขณะที่ตนเองนั่งข้างคนขับและเผลอหลับไป จนมารู้สึกตัวอีกทีก็เกิดอุบัติเหตุแล้ว อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกภาพและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ ก่อนจะมีการสอบสวนนายประกรณ์คนขับรถยนต์กระบะคันเกิดเหตุ มาทำการสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง สำหรับลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ยังคงมีฝนเล็กน้อย เว้นแต่บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกมากกว่าภาคอื่นๆ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ พบกับดิฉันนางสาวจามิกรแทนิกร และทีมข่าว My News ได้ใหม่ทางช่อง My Cable TV 90 ช่องชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ คุณอันนาสมจิตเจริญนาถ ณ อาคารสันติสุข อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน วันที่ 14-16 ตุลาคม 2558 เวลา 19:45 น.พิธีบูชาขอบพระคุณ วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2558 เวลา 10 นาฬิกา พิธีบูชาขอบพระคุณ เสร็จแล้วเคลื่อนศพไปบรรจุณสุสานอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน บาทหลวงสมคิดเจริญนาถ พี่น้องและหลานเจ้าภาพ
ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางบริษัท My Cable TV เรียนสมาชิกทุกท่าน ด้วยทางสถานีมีความจำเป็นต้องปรับผังช่องรายการต่างๆ เพื่อให้รายการเหมือนกันทั้งประเทศ และได้เพิ่มช่องรายการที่มีคุณภาพให้ท่านได้รับชมอีกหลายช่องรายการ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป โดยช่อง 3 ย้ายไปช่องรายการที่ 11 ช่อง 5 ย้ายไปช่องรายการที่ 13 ช่อง 7 ย้ายไปช่องรายการที่ 14 ช่อง 9 ย้ายไปช่องรายการที่ 16 ช่อง 11 ย้ายไปช่องรายการที่ 77 ช่องไทย PBS ย้ายไปช่องรายการที่ 79 รายการการ์ตูนย้ายไปช่องรายการ 43 ถึง 46 และข่าว My New ย้ายไปช่องรายการที่ 4 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการรับชม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับช่องรายการที่เปลี่ยนไป โปรดติดต่อที่เบอร์ 039-323-406 และ 089-932-0127 ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 141 บาท พิเศษ 129 บาท จัดเต็มเชิงชาย TPI 6x4 นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา 166 บาท พิเศษ 148 บาท จัดเต็มเหล็ก C กัลวาไนซ์ 4 นิ้ว คูณ 1.2 มิลลิเมตร ปกติราคา 307 บาท พิเศษ 298 บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา 31 บาท พิเศษ 25 บาท จัดเต็มตะปู 3x10 ปกติราคา 385 บาท พิเศษ 378 บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่าลายไม้เส้น 60x120 เซนติเมตร ปกติราคา 45 บาท พิเศษราคา 42 บาท จัดหนักเหล็ก C4 ครึ่งนิ้วคูณ 2 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 410 บาท พิเศษ 398 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤศจิกายน พ.ศ. 2558 และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน 1 ตัน แถมฟรีคาราบาว 1 ขวด ถ้าหมดแจก M150 ซื้อสินค้าครบทุก 5,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ